เห็ดปวกได้ก็ นี่มาดูเห็ดกัน ไงล่ะพี่น้อง เห็ดไข่แม่ใหญ่พวง โอ้ย มึงก็ดู บุ้ย เอาแล้ว ส่ำกันกับอยู่ในนั่น เขาเจ้าอยู่ทั้งภูเลยนี่เนาะ ปาด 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 โอ้ หน้ามางามจ้ะพี่น้องเอ้ย
หน้าเขียวเนาะ
ปาด มาได้เห็ดอันปวกใหญ่แล้ว มาได้เห็ดไข่ใหญ่อีก ใหญ่นี่บ่
โอ้ย จะมันหมาน
โอ้ หมาน หมาน โอ้ย มื้อเช้านี่เพิ่นว่าสร้างเครียด เพิ่นบ่ได้เห็ด บาดนี้ว่าสร้างกราบ บาดแผ่นดินอยู่วับวับ <laughs> เอาล่ะ คนว่าสร้างย่างกายเห็ด <laughs> ไอ้พวกว่าสร้างเอา <laughs> หมานคัก หมานคัก หมาน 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 ปู ไปทางเขาแล้ว เห็ดมันปู เห็ดมันปูแบบใหญ่จ้ะ พี่น้องละ เห็ดปวกได้ ได้เห็ดปวกแบบนี้เลยจ้า <laughs> นี่ล่ะมันออกฮกๆ จังซี่ล่ะ ก็คนสิบ่เห็น ก็มันสิได้เฒ่าเป็นหยัง แม่น ดึงบ่ขึ้นซ้ำแม่ <laughs> เห็ดปลวก เห็ดปลวกนะคะ นึกว่าเจ้าย่างใกล้ๆ กับหนทางเด้อเจ้านี่ คันว่าใกล้จังซั่นมันก็สิบ่หลงเด้ บ่เฒ่ากะเฒ่า เอ้ย กะเปื่อยแหม เป็นนำหยังฮะ เห็ดแหม บ่เฒ่ากะเปื่อย โอ้ย บ่ได้ดีดอกผู้ขา พี่น้อง ได้ โอ้ย ถ่ายมือหนึ่งจับไง จับนี่มือหนึ่งก็เลยบ่ถนัดพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนเอา ไอ้ตอนเอาเนาะ จ้า มัน <laughs> สุปุกสมปุย <laughs> อะ ตรงนี้ หัวหลุด เพราะว่าเขาเปียแหมพี่น้อง ตรงนี้จังสิเปื่อยเบิดนี่ เปื่อย ตาเด้อเด้อ มาเบิ่งหม่องนี้พี่น้อง มันยังอยู่ มาเห็นก็บ่เห็นหม่องเอาอย่างยากพี่น้องนะ เอาปลาเพ็กนี่แหม เขาก็เหยียบ เหยียบไปก็มี บ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดเนาะ หัวเขาเป็นดำๆ เขาก็เหยียบนะ เปียเบิดพี่น้องเอ้ย ละได้ส่ำนี้ละจ้า โอ้ย เห็ดปวก เห็ดปวกขายาวพี่น้อง เห็ดปวกขาว ได้บ่ล่ะ บ่ได้ขาซ้ำ ขาคือ โอ้ย ขาบ่ได้จักอัน ไปฟ้าวหลาย หมู่เข้าไปก่อน <laughs> เห็ดปวกจ้า ได้แล้ว เห็ดกอ เห็ดกอ เออ แบบพอแต่ดอกเฒ่าๆ <laughs> ล้างได้บ่น้อแม่ โอ้ เห็ดไข่งาม โอ้ ดอกงามคัก
อุ้ย พอดี
เห็ดไข่งามๆ จ้า
เฒ่า
โอ้ย ไข่เฒ่าเด้อ มาหม่องนี้บ่ผิดหวังนี่ ได้สู่เทื่อ นี่ได้ดอกหนึ่ง เออ ผู้ใดเตะน่ะ เออ เฒ่าเอาโลด
ขายังแก่นๆ อยู่ เตะ
เออ เป็นหยังจังเตะล่ะ อันนี้อิหยัง เออ เห็ดหยังอะ เห็ดขึ้นรา
อันนี้น้ำแน่เตะเราก็ได้
เพราะว่ามันเฒ่าเขาเลยบอกมั้ง พวกไอ้ ทำไมพวกไต่เขาเจ้าบ่เห็นมันอยู่หนทางเนาะ หาโออาวกลับแล้วพี่น้อง โออาวกลับบ้านแล้วจ้า หากลับบ้านแล้ว หลงกันทีบทั่วคือกัน <laughs> มาหาเห็ดก็หลงกันพี่น้อง เบิ่งหม่องนี้ หม่องนี้ก็ออกเห็ดไข่ดีๆ เด้อแถว เออ <laughs> พี่น้องหมานหมาน นี่ก็สวย ดอกนี่ก็สวย พี่น้อง เห็ดไข่อีกแล้วจ้า จะกลับบ้านแล้วจ้าพี่น้อง มาถามหมู่กันมั้ง นี่แหละสิ่งที่ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ พี่น้องค่ะ นี่มาดูเห็ดกัน มาดูเห็ดกัน โอ้ย ซ้อนดอกนี่ดอกพี่น้อง <laughs> โอ้ย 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 ซ้อนผู้งาม ผู้งาม
ปวกเดียดเจ็ดสี่ห้า
โอ้ย หมานหมานเห็ดปวก มีแต่คนมันหมานเด้อจ้ะมื้อนี้ มีแต่คนมันหมาน
นี่ไงค่ะ
ได้ละมึงของยายตุ๋ย
อันของยายตุ๋ย
เนี่ยก็
อันของยายตุ๋ย
โอ้ ยายตุ๋ยสรุปแล้วก็ได้เห็ดปวกหลาย ได้คือเก่า เห็ดปวกเพิ่นมีแต่ผู้ดีๆ โอ้ย เพิ่นละบ่เฒ่า เพิ่นบ่ได้เห็ดเฒ่าเด้อพี่น้อง
คนเอาอันเห็ดว่าแต่มันเจ้าของกล
เออ กลับไปหม่องเก่าเตี้ย นี่พี่น้อง มีแต่เห็ดดอกงามๆ
ว่าสิจำได้ว่า
ระวังเห็ดบ่งามซื่อๆ เด้อนี่ ที่จริงเห็ดได้หลายๆ
อันดอกเห็ดขาหนึ่งมันหักนะแม่ แมงกินนะแม่ โอ้ย บ่ได้ขุดเอานะ
กลับบ้านแล้วจ้า
บ้านแล้ว
ตาเห็ด ตาเห็ดพุ้น หมานพี่น้อง หมาน หมาน
มีแต่เห็ดปวกค่ะ มีแต่เห็ดปวกค่ะวันนี้
<laughs>
มาเจอเห็ดปวกคักๆ ค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมด้วยจ้า ค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ พรุ่งนี้เจอกันใหม่เนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เอากระตามา
ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม